ก็สวัสดีนะครับ ก็จะมาเปลี่ยนหน้าจอกับแบตของ SAMSUNG J4 Plus นะครับ รุ่นนี้ครับเวลาเราทำอะไรครับ เราต้องแกะหน้าจอนะครับเพื่อนๆ อย่างตัวนี้นะครับ ผมจะเป่าความร้อนนะครับ เพื่อที่จะคลายกาวนะครับ แล้วก็พอเป่าเรารู้สึกตัวว่าเฮ้ยกาวมันเริ่มคลายตัวนะ เครื่องร้อนแล้ว เราใช้วัสดุไพ่บางๆครับ เพื่อที่จะรูดไปรอบขอบจอนะครับ ผมจะรูดให้มันรู้ตัวนะครับ ว่าเฮ้ยเราจะแกะมันแล้วนะ เออเรารูดรูดรอบๆเลยนะครับ แล้วก็ รูดนะมันเริ่มคลายตัวแล้วเราก็ หา แซะเข้าไปนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับหลุดมาแล้วครับ มันจะมีสลัก อันนี้คือสลักนะครับ แล้วก็อันนี้ใส่แผ่นหน้าจอ นะครับ ต่อมาเนี่ยครับ เราต้อง ตัวนี้แบตมันบวมครับ แบตมันบวมเต็งเลย ต่อมาให้ขันน็อตนะครับผม น็อตสามารถปนกันได้หมดทุกตัวเลย น็อตมีความสั้นและความยาวที่เท่ากันนะครับ ตัวนี้ปนกันได้นะครับ ให้เพื่อนๆขันน็อตออกให้หมดเลยนะครับผม อย่างรุ่นนี้ครับ เวลาเราจะทำอะไรนะครับ เราต้องถอดจอนะครับ อย่างถ้าเปลี่ยนตูดนะครับ เราก็ต้องแกะหน้าจอก่อนนะครับ แต่รุ่นนี้มันนานแล้วครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ เวลาเราทำอะไรเราก็แกะนะครับ บางทีเปลี่ยนตูดนะครับ แต่เราต้องมาถอดจอเนี่ยครับ โอกาสเสี่ยงมันมีนะครับ ถ้าเราจอดถอดจอพังไปเนี่ยครับ เราก็ต้องเสียหน้าจอด้วยนะครับ เขาเรียกว่าเปลี่ยน ตูดแถมหน้าจอนะครับผม แล้วก็ให้ถอด ถาดซิมนะครับเพื่อนๆ แล้วก็รูดตั้งแต่ไล่ถาดซิมไปรอบๆนะครับ มันจะเป็นล็อกของมันนะครับ มันดังแกรกๆนะครับ เรา ก็ต้องถอดฝาหลังนะครับ เพื่อที่จะ เอาแบตออกก่อนนะครับผม ตัวนี้ผมก็ใช้เป็นไพ่บางๆนะครับ แซะไปที่แบตนะครับ ตัวนี้กาวมาจากศูนย์มันก็จะแน่นหน่อยครับเพื่อนๆ ถ้าเครื่องตัวนี้ก็ไม่เคยเปลี่ยนแบตเลยนะครับ แต่เครื่องตัวนี้มันนานมากแล้ว จนแบตมันบวมแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับผมจะใช้เป็นกาวจากศูนย์เลยนะครับ เพื่อนๆผมจะไม่ใช้ กาวอะไรเลยนะครับ เพราะว่าตัวแบตมันมันรัดอยู่กับในตัวเครื่องอยู่แล้ว ถามว่ามันไปไหนมันไม่ไปไหนหรอกครับผม ตัวนี้นะครับผม ถอดแบตมาแล้วก็ แกะ ตัวขั้วแบตนะครับ เพราะว่ามันจะมีติ๊กเกอร์แบตอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับผม ทำการ test จอก่อนนะครับ เพื่อเวลาเราเปลี่ยนจอหรือเรา ก่อนที่เราจะประกอบกลับเข้าไปนะครับ เพื่อนๆเราถ้าเราไม่ test นะครับ เดี๋ยวเราประกอบไปเอ้าเกิดจอมีปัญหา หรือ ว่ามันใช้ไม่ได้นะครับ เราก็จะต้องเสียอะไหล่ฟรีนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆทำการ แตะเข้าไปมันเป็นสะพานไฟนะครับ เพื่อการเปิดเครื่องเราจะยังไม่ประกอบนะครับ เพื่อนๆเราแตะไปปึ้ง เครื่องมันก็จะติดเห็นไหมครับผม เพราะเรายังไม่ประกอบเราก็ใช้หลักตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับเพื่อน เรายังไม่ปิดฝั่งหลังตัวนี้ผมทำการเทสจอก่อนเพื่อนๆนะครับ อันนี้เครื่องมันก็ติดแล้วครับให้เพื่อนๆลองเทสจอว่าเฮ้ยจอมันสัมผัสติดไหมมันสัมผัสได้ไหมจอรวนไหม นะครับผม เดี๋ยวส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะ ตัดมันทิ้งก่อนด้วยนะครับมันยาวเกิน ตอนนี้เครื่องมันก็มานะครับผมก็ทำการเทสจอว่าเฮ้ยจอมันมีปัญหาหรือเปล่านะครับตัวนี้ผมก็จะเออไม่ให้คลิปมันยาวครับเพื่อนๆเวลาผมเทสจอผมก็เลยแบบ เออ ให้มันเร็ว speed คลิปหน่อยนะครับตัวนี้ก็ทำการ เอ่อ test จบมาแล้วเราเอาเอ่อสติกเกอร์หรือว่าเอาประกันจอออกไปได้เลยนะครับ อันนี้เราก็ มาใส่แบตนะครับผม แล้วก็ประกอบกลับเข้าไปนะครับ รุ่นนี้อาจจะเลิกใช้กันไปเยอะแล้วนะครับแต่ว่า มัน เราก็ต้องทำคลิปไว้ทิ้งไว้ในช่องเผื่อยังมีคนใช้อยู่นะครับผม และ ก็ ใส่น็อตเข้าไปให้ครบเลยนะครับผม น็อตปนกันได้ แล้วก็มาทำความสะอาดกาวก่อนนะครับ เพราะว่า มันจะมีพวกกาวเก่า จากจอเดิมนะครับที่ ที่เรายังไม่ได้ทำความสะอาดเราก็ต้องทำความสะอาด และถ้าสมมติว่าจอมันแตกหรือว่ามันมีเศษกระจกนะครับให้เพื่อนๆเอา เศษกระจกออกไปด้วยนะครับ แล้วก็พวกกาวอะไรนะครับเพราะเวลาเราประกบหน้าจอนะครับหน้าจอมันถ้าเราทำความสะอาดไม่เกลี้ยงนะครับเพื่อนๆโอกาส หน้าจอมันจะลงไม่สนิทนะครับเพราะว่ามันมีพวกกาวพวกเศษกระจก และพวกเศษกระจกเนี่ยครับมันก็จะเสี่ยงทำให้จอแตกง่ายด้วยนะครับถ้ามันมีเศษไปนิดเดียวและเวลาหล่นหรือเวลากระแทกนะครับพวกเศษกระจกเนี่ยมันก็ต้องไปทำให้จอมันอาจจะแตกร้าวหรืออาจจะ เพื่อนๆสังเกตนะครับเคยใช้โทรศัพท์แล้ว หน้าจอมันเริ่มมีจุดดำๆดำๆเริ่มไปเรื่อยๆนะครับ นั่นคืออาการจอแตกเบื้องต้นนะครับ มันจะลามไปเรื่อยๆจนใหญ่ๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็ทำความสะอาดอีตรง กล้องด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะประกอบ นะครับตัวนี้ผมจะใส่สายแพรแล้วก็สลักลงไปนะครับมันจะมีสลัก ที่ส่วนตรงหน้าจอนะครับ บางทีครับถ้าเราผมเคยแกะเครื่องมา แล้วบางทีไม่มีสลักตัวเนี้ยโอกาสที่เวลา จอมันหล่นเครื่องมันหล่นสายแพรมันอาจจะมีการสั่นสะเทือนแล้วมันอาจจะหลุดได้ ก็ ด้วยนะครับผม ส่วนตรงนี้ครับอีตรงลูกยางรองกล้องนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากถ้ามันไม่มีลูกยางรองกล้องตรงนี้ครับโอกาสที่ว่า ฝุ่นมันจะเข้าหน้าจอนะครับเพื่อนๆ ผมก็จะใช้เป็น เป็นซีลลูกยางเดิมนะครับแต่มันหลุดมาผมก็ใช้เป็นกาวแปะ ไปนะครับ เพราะถ้าไม่มีนะครับเวลาเราใช้ไปแรกๆนะครับฝุ่นมันยังไม่เข้าหรอกครับแต่เราใช้ไปนานๆครับเดี๋ยวเจอแน่นอนอาจจะประมาณเดือนหรือเดือนกว่าๆถ้าเราทำงานอยู่กับพวกฝุ่นหรือกลางแจ้งนะครับมีโอกาสเข้าไปได้แน่นอนส่วนตรงนี้นะครับตัวนี้ผมก็ทำการเปิดเครื่องก่อนนะครับก่อนที่จะลงกาวเฮ้ย เราประกอบอะไรผิดหรือประกอบอะไรถูกไปหรือเปล่านะครับผม เราก็ลองเทสก่อนเพราะว่าถ้าเราลงกาวไปแล้วเฮ้ยอยู่ดีเครื่องไม่ติดโอ้โหทีนี้งานหยาบเลยครับเพราะเราลงกาวไปแล้วเวลาเราเอาจอออก หรือถอดจอเนี่ยครับงานหยาบเพราะจอเวลามันเปลี่ยนนะครับมันไม่เหมือนจอเดิมครับเพื่อนๆเวลาเราเอาจอออกมาเนี่ยครับ ตัวนี้เราก็เอ่อ โอเคว่าเฮ้ยเครื่องมันติดแล้วมัน ใช้ได้แล้วเราก็ลงกาวผมจะลงกาวเป็นตัว ที เจ็ดพัน ที แปดพัน นะครับกาวตัวนี้ครับ ก็เป็นกาวมือถือนะครับ ผมจะใช้เป็นกาวดำนะครับเพราะผมรู้สึกได้เวลากาวมันแห้งเหมือนซีลลูกยางครับโอกาสตรงเนี้ย เหมือนเพื่อนๆผมเคยซ่อมมอเตอร์ไซค์เราเห็นซีลลูกยางหรือประเก็นอะไรนะครับ มันกันให้น้ำรั่วอันนี้มันเปรียบเสมือนว่าเอ้ยกันน้ำเหมือนกันมันก็ใช้ได้นะครับผมก็ชอบเป็นใช้เป็นกาวสีดำถ้าเป็นกาวใสๆนะครับเวลาแข็งตัว ผมรู้สึกหลายๆเครื่องครับบางทีเครื่องบางเครื่องมันจอหลุดมาเนี่ยครับมันไม่เหมือนกาวดำนะครับผมคิดว่ามันน่าจะหลุดง่ายแล้วมันก็เสื่อมสภาพ ของแต่ละเครื่องด้วยครับเพื่อนๆตัวนี้ก็ใช้เสร็จแล้วผมก็จะใช้เป็นเทปใส่ครับเพื่อแปะ เข้าไปนะครับรอให้กาวแห้ง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงอย่าเพิ่งไปเล่นเกมครับเพราะว่าเวลาเราอินกับเกมครับเราจะกดหน้าจอหนักหน้าจออาจจะมีปัญหาก็ได้ครับเพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางครับเพื่อนๆถ้าดูแล้วเอ้ย เราไม่ใช่ทางเราเราก็ไปจ้างร้านนะครับก็โอเควันนี้ก็สวัสดีนะครับ